เอาละเรื่องของความน่ารักยังไม่หมดนี่อุตส่าห์ไปถึงญี่ปุ่นทั้งทีทีมงานแล้วก็เอาบรรยากาศมาฝากด้วยไปชมความน่ารักของเธอคนนี้เขาเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะชื่อว่ายูมิโกะ ซาโต้
ค่ะ
โอ้โหเขาพูดถึงเรื่องราวของเมืองไทยแล้วก็บอกด้วยว่าเขาชอบทานผลไม้ไทย
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นอะไรไปติดตามหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาไทยเฟสค่ะ มีอาหารไทยเยอะแยะ อร่อยมากค่ะ <laughs> どうしよう。
มังคุด
อ๋อ ชอบมังคุดค่ะ ค่ะชอบมังคุดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบเหมือนผมเลย
เออคุณชอบอะไรคะ
ชอบมังคุดเหรอ
สวัสดี
ชอบมังคุด
เขาบอกว่าชอบมังคุดค่ะชอบผลไม้ชอบมังคุด
ชอบมังคุด ผมก็ชอบมังคุดเหมือนกัน
อ๋อ
อย่างที่บอกคนญี่ปุ่นเขาน่ารัก
อะไรนะอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะ
อันนี้เขาเป็นลูกครึ่งด้วยใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ไทยเนี่ยนะคะต่างชาติเขาชื่นชอบมากหลากหลายชนิดเลยเพราะว่าผลไม้ในประเทศไทยเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
คนญี่ปุ่นน่ารักจริงๆ ครับ ถูกต้อง
เออ
มะม่วงมังคุดอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบ
นี่งานนี้ที่น้องเขาไปเนี่ยเป็นไทย
ค่ะ
festival เขารวบรวมพวกอาหารการกินมากมายเลยที่เดียว
ใช